สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ วันนี้จะพามาดู การฉีดยานะจะพามาดู การฉีดยากำจัดวัชพืชนะครับไอ้ต้นครามผีนะครับต้นที่มีปัญหาสำหรับดินแดง นะครับต้นครามผีกับต้น หญ้าข้าวเปลือกหรือว่าหญ้าปากคอกนะครับ ในเขตบริเวณอำเภอบ้านผมนะในดินแดงนะครับดินแดงหรือว่าดินทรายก็เหมือนกันนะไอ้ครามผีนะครับ กับหญ้าข้าวเปลือกนี่จะเป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับที่ จะเป็นตัวดูด ต้นทุน นะครับจะเป็นตัวดูดต้นทุนของ เกษตรกรชาวไร่มันนะครับหมายถึงว่ามันกำจัดยากนะเมื่อกำจัดยาก เรา ก็ต้อง ใช้ ต้นทุนในการจ้างนะครับทั้งฉีด ทั้งดายทั้งถากนะครับทั้งจ้างทั้งฉีด จ้างทั้งฉีดทั้งดายแล้วก็ดายหรือว่าถากหญ้านะครับแล้วก็ดึงนะครับก็คือ3อย่างครับบางครั้งการฉีดยาโดยที่ไม่เข้าใจในตัวยานะครับเอายา เผาไหม้ ธรรมดาประเภททั่วไปที่เคยใช้หรือว่ายาดูดซึม ทั่วไปมันก็ ไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่เราต้องการหมายถึงว่าครั้งเดียวจบนะครับ อันนี้ผมมาถามนะผมมาสอบถามใน แปลงนี้นะอันนี้เป็นแปลงติดกันของ หมู่บ้านผมนะแต่ว่าไม่ใช่แปลงของหมู่บ้านผมนะอันนี้เขาจะเป็นคนอีสานนะเขาใช้นะครับเขาใช้ตัวนี้ ครับเขากำจัดเขาฉีดได้2วันครับหลังจาก2วัน วันนี้ก็ จะเข้า3วันเห็นผลเลยนะครับว่าหญ้าปากคอกผมจะให้ดูนะหญ้าปากคอกนี่เหลืองเลยครับเห็นไหม หญ้าปากคอกนี่เหลืองตายนะครับไม่ใช่ดูดซึมนะครับไม่ใช่ดูดซึมนะครับ แต่มันมีส่วนผสมของอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือใช้เผาไหม้ธรรมดา ใช้เผาไหม้อันนี้เราเขาจะฉีดเผาไหม้ก่อนนะครับแต่เขาจะใช้ ยาอีกตัวนี้นะครับตัวนี้บางคนก็รู้จักดีนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอก กลางๆคลิปนะตอนนี้ก็พูดถึงว่า ถ้าเราไม่กำจัดไอ้หญ้าตัวนี้นะเนี่ยครับดูชัดๆนะครับหญ้าปากคอกนะ หญ้าปากคอกหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าหญ้า ข้าวเปลือกนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นครามผีนะที่เขาฉีดแล้วมันตายนะครับนะก็คือมันก็ตายหมดแล้วนะครับนะนี่เห็นไหมครับต้นครามผีนี่ไอ้ตัวนี้นะครับ ฉีดยากนะครับฉีดยากกำจัดยากมากนะเห็นไหมครับต้นครามผีผมจะถอนมาให้ดูในคลิปก่อนๆก็มีนะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ฉีดไม่โดนนะเห็นไหมครับนี่ ขนาดใช้ยาแรงยังฉีดไม่โดนยาแรงยังไม่ตายนะครับแต่ว่ามันก็จะค่อยๆตายไปเรื่อยๆนะครับนะวันนี้3วันแล้วครับที่เขามาฉีด แปลงนี้มีปัญหานะครับปัญหาเรื่องต้นครามผีดูนะครับดูกันชัดๆต้นครามผีนะครับนะ นี่ครับต้นครามผี เห็นไหมครับอันนี้คือกอมันเห็นไหมครับถ้าปล่อยให้ใหญ่โอ้ผมดึงไม่ขาดนะครับกอมันกว้างครับเห็นไหม ผมนี่ดึงไม่ขาดเห็นไหมครับกอมันกว้างแบบนี้ครับนะ นี่คือปัญหานี่คือวัชพืชปัญหาหลักๆนะครับ ของเกษตรกร ไร่มันนะครับต้นคามผีและหญ้าปากคอก แล้วนะครับไอ้ต้นคามผีนะครับนะ มันต้นคามผีกับหญ้าปากคอก มันจะเป็นวัชพืชหรือต้นหญ้าที่เราไม่สมควรเอาไว้ในไร่มันนะครับ ในคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่าให้ปล่อยมันสำปะหลังไร่มันสำปะหลังก่อนถอนให้ปล่อยหญ้ารกๆนะครับให้ปล่อยหญ้ารกสักเดือนครึ่งเดือนนะครับนะ แต่หญ้าสองชนิดนี้อย่าปล่อยไว้เด็ดขาดนะครับแต่หญ้าสองชนิดนี้อย่าปล่อยไว้เด็ดขาดครับเพราะว่าเขามีรากที่ค่อนข้างยาวลึกอย่างลึก หากินเก่งนะครับหญ้าประเภทนี้หากินเก่งแล้วผมจับแล้วผมจะไปล้างมือนะเพราะเขาเพิ่งฉีดมาได้3 วันไม่ถึง3 วันอันนี้ถอนไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับถอนไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยถอนไม่ขึ้นครับเพราะรากของเขาอย่างลึกมากครับลึก แล้วหากินเก่งครับ ดูขนาดความกว้างนะครับความกว้างความแตกกอของเขานะครับแตกกอกว้างนะครับเห็นไหมครับ จะเต็มพื้นที่ได้เร็วนี่แหละครับไอ้หญ้าสองชนิดนี้แหละครับ ที่มัน ไปแย่งสารอาหารไปดูดสารอาหารหรือปุ๋ยที่เรา หว่านลงไป นะครับให้มันสำปะหลังเรานะครับ ทำให้มันสำปะหลังของเรานั้นมีหัวค่อนข้างเล็กนะครับมีหัวค่อนข้างเล็กก็ไอ้หญ้าสองชนิดนี้แหละครับ ถ้าในไร่ไหนมีนะครับ ถ้าในไร่ไหนมี ถ้าในไร่ไหนมี นะครับไร่ใครมีเอาออกให้หมดนะครับหญ้าปากคอกหญ้าข้าวเปลือกนะครับหญ้าปากคอกหรือหญ้าข้าวเปลือกหรือต้นคามผีครับดู ความกว้างของมันนะครับเห็นไหมครับ ความกว้างความลึกรากลึกในคลิปที่แล้วคลิปที่ผ่านมาก่อนๆนะครับลองย้อนกลับไปดูนะผมดึงให้ดูแล้วนะแต่อันนี้ผมดึงไม่ได้นะเพราะว่ามันเริ่ม ยึดมันเริ่มขยายวง มันเริ่ม ต้นมันเริ่มใหญ่นะผมดึงไม่ไหว ดึงไม่ได้ครับนะ นี่แหละครับหญ้าสองชนิดนี้อย่าให้อยู่ในไร่มันสำปะหลังก่อนที่จะถอนนะครับแต่หญ้าชนิดอื่นเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำหญ้าชนิดไหนนะครับที่สมควรจะให้อยู่ในไร่เมื่อใกล้ถึงเวลาถอนอันนั้นหญ้าประเภทนั้นเขาจะเป็นช่วยดูดซับน้ำนะครับดูดซับน้ำนะครับทำให้ หัวมันของเราไม่มีน้ำเยอะมีแต่แป้งนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงนะครับเรามาพูดถึง การใช้ยาฉีดยาตัวนี้จะเป็นยาที่ใช้ผสมนะเป็นผงนะครับชนิดผงผสมนะครับผสมใน ยาเผาไหม้นะครับเพื่อกำจัด ไอ้หญ้าปากคอกตัวนี้นะครับกับหญ้าคามผีตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่นะครับ มีข้อแม้ว่ากลิ่นของเขานะครับแรงมากครับฉีดตรงนี้ นะครับฉีดตรงนี้นี่มันปลิวไปถึงนู้นในหมู่บ้านผมจากนี่ผมออกมาจากถ่ายทำจากหมู่บ้านจากนี่ก็ประมาณ กิโลนึงได้นะครับเนาะเหม็นไปถึงในหมู่บ้านนะครับเนาะเหม็นอันตรายมากนะครับอันตรายต่อระบบ หายใจมากแต่นะครับ แต่ก็ นะครับคนฉีดก็ต้องมีความ safe มีการ safe พอสมควรนะครับเห็นไหมครับหญ้าปากคอกตาย หญ้าคามผีตายเกลี้ยงนะครับตายเกลี้ยงนี่มันค่อยๆตายเลยนะมันจะได้3 วันแล้วมันก็ตายเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวยานะการฉีดก็ผสมก็ ประมาณ1ช้อนนะครับนะ1ช้อน1ช้อนตวงของเขาเขาจะมีกำหนดมานะ เอาไว้ผสมกับยาเผาไหม้ของเรา เพื่อให้มันเกิดความ รุนแรงและกำจัดไอ้หญ้าปัญหาหลักๆนี้ได้ ดีขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นผมจะพาไปดูนะ บางคนก็อาจจะ รู้แล้วนะ บางคนก็อ๋อยาตัวนี้ใช้ประจำแต่ในเขตพื้นที่บ้านผม ห้ามเลยนะครับ <laughs> ในเขตอำเภอพื้นที่หมู่บ้านผมเขาห้ามนะครับ เขาห้ามใช้นะครับเพราะกลิ่นมันแรงนะกลิ่นมันแรงมันไปถึงมันไปอุดอู้อยู่ในหมู่บ้านเลยนะไปอุดอู้อยู่ในหมู่บ้านในห้องนอนเลยครับ แต่อันนี้มันเป็นแปลงของ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขามามีไร่อยู่ในข้างๆหมู่บ้านผมเข้ามา แต่เขาใช้ทุกปีนะ ผมก็เหม็นทุกปี <laughs> ผมก็เหม็นทุกปีนะเห็นนะครับ ดูคามผี คามผีตายเต็มเลยไหมครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องไว้แป๊บนึงนะครับแล้วผมจะไปเอายามาให้ดูนะครับ เห็นไหมให้ดูต้นคามผีไปบางๆก่อนนะครับ มาแล้วครับผม ผมก็เหม็นอึ๊บเลยนะ โดมต้องอยู่ ใต้ลมนั่นนะ นี่แหละครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับนะ ยาตัวนี้แหละครับที่ใช้กำจัด วัชพืช ไอตัวปัญหาหลักๆนะครับ เห็นไหมครับไอต้นคลามผีไอต้นปากคอกไอ หญ้าข้าวเปลือกนี่แหละครับนี่ครับไอตัวนี้นะครับนี่แหละครับ สารตัวนี้นะครับ สารกำจัดวัชพืชนะก็มีตามซองเลยนะครับนะ ผมก็จะไม่พูดนะว่าอะไรชื่ออะไรนะครับ ก็ให้อ่านกันเอาเองนะ <laughs> นะครับนี่ครับนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะ นี่นะครับมันจะเป็นชนิดผงนะครับ ชนิดผงแล้วเขาจะเป็นโลโก้นี่ครับนะโลโก้ตัวนี้เห็นได้ชัดนะครับนะ นี่โลโก้ตัวนี้นะครับนะ ดูให้ชัดนะครับ นี่ บางคนรู้นะครับ บางคนรู้ดีนะครับ บางคนรู้ดีเคยใช้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ใช้ไม่เฉพาะหญ้าข้าวเปลือกนะครับ ไม่เฉพาะ หญ้าคามผีนะครับ ใช้ได้กระทั่ง หญ้าคานะครับหญ้าคาที่มันเกิด อยู่ในไร่มันแล้วเราจะกำจัดหญ้าคาก็ใช้ได้นะครับเพราะผมสอบถามเขามาแล้วนะเมื่อกี้เขาเพิ่งกลับบ้านแต่เขาก็มาดูไร่เขาว่ามันตายดีไหมพอดีก็เลยได้คุยกันนะเขาก็บอกว่า ใช้ได้ด้วยนะครับหญ้าคานะครับหญ้าคาก็ใช้ได้นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับเขาจะเขียนว่าสารกำจัดพืชนะครับ ตัวสีแดงนี่แหละครับนะนี่แหละครับ ดูเอานะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า ราคาเท่าไหร่ผมไม่ได้สอบถามเขาแต่ว่า1ถุงนะครับ1กิโลนะครับ1ถุง1กิโลอันนี้คือ ยี่ห้อเขานะอันนี้คือตราสัญลักษณ์ของเขานะครับเห็นไหมครับซูมให้ดูแล้วนะ นี่แหละครับชัดๆนะครับชื่อสามัญของเขาจะเป็น 2,4-D โซเดียมนะครับ 2,4-D โซเดียมเห็นไหมครับชื่อสามัญของเขานะ ถ้าเรา ไม่รู้จากชื่อภาษาไทยเราก็ไปบอกร้านขายยานะครับว่าชื่อสามัญเขานั้น 2 2,4-D นะครับ 2,4-D โซเดียมนะครับภาษาอังกฤษชื่อ 2,4-D โซเดียมภาษาไทยก็ 2,4-D โซเดียมนะครับนะ โอเคครับ ก่อนจะใช้มันก็นะครับยาทุกตัวยานะครับสารกำจัด วัชพืชสารปราบศัตรูพืชสารฆ่าแมลงยาฆ่าแมลง ทุกชนิด มีทั้งคุณมีทั้งโทษนะครับก็ก่อนจะใช้นะครับก่อนจะใช้ก็นี่ครับอ่านวิธีการใช้ให้เข้าใจนะครับส่วนผสมนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับส่วนผสมว่าจะต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับนี่ควรจะใส่ หน้ากากนะครับใส่ถุงมือยางนะครับเวลาก่อนจะผสมนะครับถ้าไม่ทำอย่างนั้นอันตรายนะครับแล้วการใช้ก็นี่ครับเห็นไหมครับต้องใส่ถุงเท้าใส่อะไรตามที่เราอ่านให้เข้าใจนะครับ ยาจะดีหรือไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่ ราคานะครับ ยาหรือปุ๋ยดีไม่ได้ดูที่ราคานะครับไม่ได้ดูที่ราคานะครับ ปุ๋ยถูก ราคาปุ๋ยถูก คุณภาพดีก็มีถมไปนะครับยาถูกคุณภาพดีก็มีถมไปนะครับ เลือกให้ถูก ต้องกับการใช้นะครับนะเราเลือกยาตัวยาให้ถูกต้องกับการใช้นะครับ เหมือนเราหิวขนมหวานแต่เราจะไปกิน ผัดเผ็ดมันก็ไม่ใช่นะครับเราหิวพิซซ่าเราจะไปกินโดนัทมันก็ไม่ใช่โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้กับตัวยากำจัด วัชพืช ไอตัวยากๆนะครับนะไอตัวยากๆนะครับคามผี นะครับคามผี นี่คือคามผีให้ดูกันสดๆอีกทีนึงนี่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับแต่มันก็เหลืองแล้วนะครับกำลังจะตายนี่คามผีครับ แล้วก็หญ้าข้าวเปลือกอันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ยหญ้าข้าวเปลือกนะครับหรือว่าหญ้าปากคอกนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องตอง8เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์ หรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างก็ฝากคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับใต้คลิปนะครับ แต่ขอความกรุณานิดนึงนะครับว่า อย่าคอมเมนต์ ในความรุนแรงนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ตั้งใจทำคลิปเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็คลุกคลีอยู่กับตรงนี้ มา 11 ปีแล้วครับแต่การลงมือทำก็อยู่แค่ 7-8 ปีเท่านั้นนะครับผมอยู่ที่นี่มา 11 ปีแต่ลงมือทำลงมือปฏิบัติก็มา7-8 ปีเท่านั้นนะครับบางคน รู้มากกว่าก็ขอเอาความรู้มาแชร์ให้ผมนะครับเพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ